สองชุดเก็บหมดยังเอาเก็บหมดแล้วเก็บยากละ10 บาท
วันนี้นะสินะอินทุรา
ออก10 บาทออกสองชุดนะออกสองชุดเดียวไม่ทัน
ที่ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเพราะพระโยนกของเรา
เอาออกสองชุด10 บาทหมดยัง
องค์พระราชบิดาอินเทวา จะสละราชบัลลังก์หลวง
ทางเหนือทางเหนือว่าไง
ตามขัตติยราชประเพณีเพื่อคัดเลือกกษัตริย์องค์ใหม่
ใต้ว่าไง อ้าวแกไปเหนือเธอไปเหนือสุดไปเหนือสุด
ขึ้นปกครองแผ่นดินโยนก
แบงลอยไว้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 โน่นนะใช่
พี่นะ หวั่นใจเหลือเกิน
หมดยังครับหมดยัง
พระบิดามีโอรสถึงสองฝ่าย
จะอยู่ตลอดพี่ชูมือต้องการเบอร์ยังอยู่ครับเบอร์อยู่
ฝ่ายซ้าย ก็คือเทวัน ซึ่งเป็นน้องของพี่ พี่เกรงว่าถ้าพี่ขึ้นครองราชย์แล้ว
ใต้ว่าไงครับชูมือเลย ต้องการเบอร์
อาจจะทำให้เทวันผู้เป็นน้องไม่พอใจ
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าชูมือเลย พี่ชูมือเลย
แต่พี่ก็ไม่รู้ว่า
ตรงไหนครับตรงไหนครับนี่ด้านหน้าด้านหน้า
เทวันเนี่ยจะคิดก่อกบฏต่อแผ่นดินโยนกของเราหรือเปล่า
ทางเหนือว่าไงทางเหนือว่าไง
เสด็จพี่เพคะ
ทางเหนือว่าไงไปเหนือสุดเหนือสุดเหนือสุดรอมาแล้วเหนือสุด
เสด็จพี่อย่าทรงพระทัยไปเลย น้องก็เห็นดีด้วยหากแม้ว่าเสด็จพี่จะได้ขึ้นครองราชย์
เหนือสุดเหนือสุดเร็วเร็วตรงบันไดเนี่ยตรงบันไดเนี่ยหมดยัง
ส่วนเรื่องของเสด็จพี่เทวันนั้นถึงยังไงเราก็เป็นพี่น้องกัน
ตรงบันไดเนี่ยหมดยังครับหมดยัง
เสด็จพี่เทวันเขาไม่คิดการใหญ่แน่นอนเพคะ
ยังไม่หมดอ้าวรอมารอมารอมาเจ๊รอมาเจ๊
ถ้าหากว่าเทวันเป็นอย่างที่เจ้าพูด ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ถึงยัง
พี่จะได้ไม่ต้องกังวลใจ
หมดพอดีครับเดี๋ยวรอรอบต่อไป
แต่เจ้าจำคำพี่เอาไว้นะอินทุรา อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น หากแม้ว่าเทวันก่อกบฏต่อแผ่นดินโยนก
หมดเลยครับหมดยัง
ถึงเวลานั้นแล้วเจ้าต้องรีบหนีเอาตัวรอด ให้เร็วที่สุดนะรู้หรือเปล่า
ผมไม่จะเชื่อฟังเจ้าพี่ทุกคำเพคะ
ผมยังครบไหม
ดีแล้ว
ครบไหมเอ่ยกรรมการครับ
คิดว่าตอนนี้เนี่ยได้เวลาที่เราจะต้องไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อแล้วรีบไปกันดีกว่าอินทุรา
เดี๋ยวรอคัดเลือกสักครู่นะ เร็ว
เทวิน เอ
เอาลงมาเอาของลงมาเอาของลงมา
ไปขึ้นเฝ้า พระบิดา
ของลงมาเก็บก่อน
ในวันนี้
เอาไปทางใต้ก่อนเลย10 บาทเหมือนเดิม
ตามเสด็จ
ออกสองชุด สองชุดสองชุดแหละสองชุดเอา
พระเชษฐา
วิ่งเหนือสุด แกะ 10 บาท ไหวที่ต้องไหวไม่บ่นไม่ได้ว่าไม่ไหวต้องไหว
เราสองคน มุ่งหน้า
ไปเหนือสุดไปเหนือสุดเจ๊ไปเหนือสุดไปเหนือสุดไปตรงบันไดอ่ะตรงบันไดอ่ะลงบันได
ในคราวนี้
ใต้ว่าไง
นี่ครับรับบทเป็นน้องนะครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ชมการแสดงกันต่อครับ
ไปอีก